มาต่อ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อัดคลิปรัวๆย้อนหยัง เน็ตอ่ะมื้อนี้อ่ะ เบิดมื้อนี้รอสิ้นเดือนค่อยเติม สิมาเว้าเรื่องหยัง ข้อยก็ไปเรียนรู้มาข้อยก็มีเท่าใดก็ให้ได้เท่านั้นล่ะเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ขายของ คำอธิษฐานจิตเกี่ยวกับเรื่องเงินเราอธิษฐานจิตว่าเราสิได้เงินหลายหลายแม่นบ่ อืม ที่เหลือเราต้องหาเงินเดะ เราสิขายอิหยังล่ะมัน มันได้เงิน อย่า อย่าเป็นบ้าคือพี่นิดแต่ก่อนเด้อ นั่งอธิษฐานบ่เฮ็ดมันสิได้เงิน เราต้องหาแนวเฮ็ด ที่มันสิได้เงิน ทุกวันนี้ล่ะ มีแพลตฟอร์ม dropship เยอะแยะ หรือว่าแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ เขาเจ้าให้ฟรีออเดอร์ เราก็ไปฟรีออเดอร์มา มาโพสต์ขาย ก็ได้เงินอะ ขอให้เฮ็ดซุมื้อซุมื้อ นี่เว้าเฉพาะคำว่าเฮ็ดให้พวกเจ้าได้เงินหลักพันหลักหมื่นเดะนี่ หลักแสนเดะนี่ หลักแสนนั่นก็ใช้เวลาเป็นปีพู้นล่ะ คันเฮ็ดอีหลีนั่น ให้มันได้หลักพันหลักหมื่นนี่ ได้เพิ่มมานี่มันก็ถือว่าดีกว่าบ่ บ่ได้เฮ็ดเดะจ้า พี่ก็บ่ได้เก่งกว่าผู้ใดดอก พี่ก็เฮ็ดซุมื้อล่ะ มาแบ่งปันพี่ก็ขายของนำเดะนี่ ให้ความรู้แล้วพี่ก็ขายนำเดะ บ่แม่นว่าพี่บ่ขาย เราอะ คือหยัง เรา อธิษฐาน เพื่อให้จิตใต้สำนึกเรามีความสุข แล้วก็จำในสิ่งที่เราปรารถนายกตัวอย่างเช่นขอบคุณเงินที่รักฉัน เงินหลั่งไหลมา หาฉันตลอดเวลา มาทุกทิศทุกทาง ทุกสกุลเงิน ให้ฉันมีเงินเก็บเท่านั้นเท่านี้ให้ฉันมีเงินเหลือเฟือ ที่เหลือ ให้เรามองหาช่องทางหาเงิน อ่ะสมมติว่าเราทำงานแค่ประจำหรือเราเลี้ยงลูกอยู่บ้านเหมือนพี่นิดเนี่ย ไม่ได้มีรายได้เข้าบ้านเลย จากที่เราไม่เคยขายของออนไลน์ใช่ไหม เราอ่ะ ก็ลอง หันเข้ามาขายดู จะได้มีรายได้เข้าบ้านจะได้มี ชีวิตที่ดีขึ้น ได้หลายได้หน่อยก็ได้ดีกว่าบ่ได้ อืม เหมือนเนี่ยเหมือนพี่นิดเนี่ยพี่ใช้สบู่พิงค์เลดี้ใช่ไหม ต่อไปนี้พี่ก็จะขายทุกวันอืมขายจนกว่าพวกเจ้าสิซื้อ สำหรับใครที่ แม่ๆทุกคนนะคะที่มักกินส้มตำก็จังพี่นิดนะคะ พี่นิดแนะนำค่ะให้มีสบู่พิงค์เลดี้ติดห้องน้ำไว้นะคะระงับกลิ่นได้ดีค่ะนะคะ กลิ่นเหม็นจะไม่ออกมาเลยนะคะมั่นใจตัวเองได้เลยจากการใช้สบู่พิงค์เลดี้นะคะ ช่วยลดการสะสมเชื้อโรคนะคะ ที่สำคัญจะช่วยให้กระชับด้วยหอมด้วยนะคะไม่เค็มแล้วเบิร์นอร่อยด้วยค่ะนะคะสำหรับสายเบิร์น มาเอาไปกินค่ะนะคะ สามสิบเก้าบาทเองไม่แพง ถูกและดี ปลอดภัยด้วยนะคะไม่ต้องย่านเอาไปใส่เลย แล้วก็จะมีแอปเปิลดีท็อกพี่กินมาห้าซองแล้วแต่สิ้นเดือนพี่จะซื้อมากินอีก สิบซอง สนใจก็สั่งซื้อสอบถามโลดจ้ะ พี่นิดก็ขายของมีอยู่แค่นี้ค่ะเพราะว่าสิขาย ต่อไปนะจะมีทุกอย่างจะขายแอปเปิล ขายสบู่ล้างหน้าขายกันแดดสบู่ล้างหอยก็มี ขายดีท็อกขายยาอกฟูลูฟิต เพราะเป็นสิ่งที่เราต้องกินต้องใช้ ส่วนสินค้าความเชื่อนะคะ ข่อยพี่นิดสิเลิกขายแล้วนะคะกระเป๋าสิเลิกขายพี่เอาไว้ใช้คนเดียวจะให้ความรู้เหมือนเดิม เฮาเฮาสิใช้ของเฮงของเราผู้เดียวนี่ล่ะนะคะผู้ใดบ่อยากใช้ก็เรื่องของเขา สิบ่ขายแล้วนะ นะคะสิให้แต่ให้ความรู้น่ะให้อยู่เพื่อจะเอาไปใช้กับชีวิตของหมู่เจ้าได้แต่ข้อยบ่ขายแล้วนะคะ เพราะว่า ขี้คร้านอธิบาย หนักหนา คนไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ ส่วนพี่พี่เชื่อพี่ก็จะใช้ของพี่คนเดียว แต่บอกเลยว่าบ่ได้ขายขายดีเฉพาะนิดขายนะกระเป๋าเนี่ย ใบละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย คนใช้ทั่วประเทศทั่วโลกเด้อแบรนด์เพิ่นบ่ได้มีแต่คนรวยๆขึ้นรวยขึ้นเด้ ผู้เขาเจ้าเฮ็ดได้ก็เยอะแยะมากมายเด้ จับเงินแสนเงินล้านกันแป๊บแป๊บเดียวเพิ่นเฮ็ดได้ผู้เพิ่นเฮ็ดได้นะ อันพี่นี่ก็ขายได้สองใบน้ำหอมได้สองขวด ในระยะเวลาสามเดือนที่เคยขายเนาะอืม แต่ว่าเราบ่ได้ตั้งใจเต็มที่ เนี่ยช่วงเริ่มเนี่ยเริ่มใหม่แล้ว เริ่มทำใหม่ เราไม่อยากจะพูดถึงอดีตมันแล้วมันมันแต่พี่ไม่รู้สึกอะไรนะ พี่รู้สึกพี่พี่มีค่ะพี่รู้ว่าสักวันหนึ่งอะ ต่อไปเนี้ยยอดขายของพี่อะจะเติบโตจะขายดิบขายดี ลูกค้าสิมาซื้อหลายหลาย พี่ฮู้เลยพี่แบบมันมีความมีความสุขอะ ผิดปกติ กับความที่คิดไปว่า มันสิขายดีหลายคักนะคะ ถึงเราสิมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องกินนำแหมพี่น้องต่อไป อืม หลายๆก็กินเบิดของแก อืม ไปแล้วเด้อพี่น้องก็ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจให้เด้อจ้าก็กดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปและให้ความรู้ดีๆนะจ้าเอาไปใช้ได้นะคะบ่ต้องคิดหลายเด้อพี่น้องคิดแค่ว่าเราขายแล้ว ขายแล้วได้เงิน ขายแล้วให้เรามีรายได้ดีๆคิดแค่นั้นผู้อื่นเขาก็ยังเฮ็ดกัน ผู้อื่นก็เฮ็ดได้เราก็เฮ็ดได้คือกันล่ะจ้านะคะไปแล้วเด้อ ขอบคุณค่ะ